Kicks รุ่นท็อป VL นะครับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แพงกว่ารุ่น V อยู่ เจ็ดหมื่น บาท มีอะไรที่เพิ่มมาให้จากรุ่น V เนี่ย เจ็ดหมื่น บาทคุ้มหรือเปล่ามาดูกัน สวัสดีครับ กลับมาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะมาอธิบายให้ฟังว่าในส่วนของตัวนิสสัน Kicks นะครับรุ่น VL ที่เป็นรุ่นท็อปกับรุ่น V ที่เป็นรุ่นรองท็อปเนี่ยซึ่งราคาเขาแตกต่างกัน เจ็ดหมื่น บาทเนี่ยมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมากับเงิน เจ็ดหมื่น บาทเนี่ยคุ้มกันบ้างหรือรุ่น VL นะครับด้านท้ายเนี่ยจะมีแถบไฟท้ายยาวแบบนี้ตกแต่งเพิ่มมาให้ ในขณะที่รุ่น V จะไม่มีให้นะครับแผ่นบังสัมภาระด้านท้ายนะครับรุ่นท็อปมีให้นะครับชิ้นนี้ถ้าเกิดซื้อรุ่น V ไปแล้วอยากมาเบิกซื้อใหม่ก็ประมาณ สองพัน บาทได้นะครับที่ศูนย์ท็อปนะครับจะได้ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับมาพร้อมกับตัว High Beam Assist นะครับในส่วนของตัวช่วยเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยขณะเดินทางไกลนะครับ ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Warning นะระบบ Intelligent Cruise Control นะครับที่แปรผันความเร็วตามรถคันหน้าได้ด้วย แม้กระทั่งชะลอความเร็วจนหยุดจอดได้เลย กระจกมองหลังอัจฉริยะนะครับเป็นตาตัวที่ห้าที่คอยดูด้านหลังให้เวลาถ้าเกิด เรามีสัมภาระเต็มด้านหลังไม่สามารถมองกระจกหลังได้เนี่ยกล้องตัวที่ห้าที่อยู่ที่ฝาท้ายก็จะดูให้เราแทน ระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับ Rear Cross Traffic Alert เวลาถอยหลังนะครับจะมีเรดาร์วัดความเคลื่อนไหวจากด้านข้างซ้ายขวา ยี่สิบ เมตรมาให้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมในส่วนของตัว Lane Departure Warning ครับเตือนการขับคร่อมเลนให้เราด้วย ชุดไฟ Ambient Light นะครับของรุ่นท็อปจะมีไฟสองพื้นให้ด้วยนะครับสำหรับชุดที่เป็น VL
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับราคา เจ็ดหมื่น บาทที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่น V มาเป็นรุ่น VL แบบคันนี้เนี่ยคุ้มค่ากันหรือเปล่านะครับก็ลองตัดสินใจกันดู ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คุณหลวงด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ข้อมูลรุ่นไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์หาคุณหลวงได้นะครับ แล้วจะทำคลิปมาให้ชมกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันเสมอมาแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ